สบายดีน้องสาวทั้งสอง อ๋อเห็นอย่างเนาะไอ้ขอถ่ายแน่เด้อ
โดย
กำลัง ปอกแกะ กาบหอมหอมบ่เพิ่นฮ้อง เนาะหอม อันนี้น้องนี่ซื้อหยังเนี่ย
คำ
คำ น้องคำอันนั้นกับน้องพลอย อันนี้อยู่บ้านนาดีเด้อตอนนี้นะอยู่เฮือน บ่าวต้อมกับสาวจ้อย เจ็ดปอกแค่หยังเนี่ย
เฮ็ดนากระปุ้น
โอ้ฮะ
เฮ็ดนากระปุ้น
น้ำข้าวปุ้น โอ้ เพิ่นปอก
สเรนตัน
น้องคำกับน้องพลอย กำลังปอก หอม
เจ็บเตรียมเด้ เจ๊ เจ๊ เดี๋ยว เจ๊เตรียมเด้ เตรียม
เพิ่นปอกหอมก่อนจังหน่อยเนาะ พากันมาโดนแล้วปะ
เช้า
มาแต่เช้าโอ้ กินข้าวเช้าแล้วปะตอนนี้
กินแล้ว
กินแล้ว โอ้ ตอนนี้อยู่หลังเฮือนเนาะ มื้อนี้เฮือนบ่าว ต้อมเฮือนสาวจอยมี งานบุญแจกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งมุมอื่นก่อนบัดนี้ อันนี้อีก มุมหนึงเนาะเพิ่นกำลัง เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแนวกิน เพิ่นกำลังฟันฟืนอยู่ ฟันฟืนต่างคนก็กำลังต้มกำลังแกง น่าจะเป็น เนื้องัวปะ เนื้อหยังอันน่ะ เนื้อแบ้บ่ งัว เป็นเนื้องัว ทางคนเพิ่นกำลังต้มเนาะ
สั่งให้ว่างจ้าเนี่ย ปกติอีกคนนึงเจ๊ อ๋อว่างจ้า
ฝั่งนี้กำลังสิต่อเติมหลังคาเนาะเพิ่นก็ โอ้ตอนนี้เนาะมี เครื่องมารอมาตั้งขาย อยู่ งานบุญแจกอยู่เฮือนบ่าวต้อมสาวจ่อย สบายดี วัยรุ่นนากอก หัวอีก โดรนยุบเดี๋ยว ยังขึ้นบ่ได้ตอนนี้ <laughs> โอ้เบิ่งเด็กน้อยหลายขนาด อันนี้มัน
เตรียมของ
เตรียมของขายเครื่อง
ขาย แม่น
ขายอย่างน้อยเนี่ย
ขายของเล่นเด็กน้อย
ของเล่นบ่โอ้ อันนี้ขาย ของเล่นเนาะเตรียมเครื่องมาแล้ว
ลูกค้ามารอคิวแล้วเบิ่ง ลูกค้าทีละ
ลูกค้ามารอเบิ่ง
ยังรอซื้อเลย
<laughs> รอเบิ่งเครื่องซื้อเครื่อง
เอาเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอย่างแล้ว
ผู้สาว ขับรถผ่าน โอ้ผม
โอ้
อาวุธมาก่อนแหละอาวุธ
มีฮอดของเล่นบาทนี่เอาแล้วบาทนี่
อาวุธไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปสิได้ซื้อตัวนั้นบาทนี่
<laughs>
โอ้มีฮอด
โอ้เด็กน้อยหลายขนาดเนาะ เด็กน้อยมารอเบิ่ง ของเล่น
ไป
โอ้คนน่ะ
นี่ที่พ่อมันนี่ ไก่ไป
เหมือนเด็กๆโต๊ะแตกตื่นยังไงเลยเห็นของเล่นเนี่ย
ตื่นใจ
เหมือนตอนผมยังเด็ก
ใจนะ
เหมือนกัน เวลามีงานเนาะเขาไป
เฝ้า
เอาของไปลงเนี่ยมันจะมีของเล่นนะครับไปเฝ้าอะไรมาเนี่ย
เฝ้า
<laughs> ไปเฝ้าถ้าเบิ่ง
เบิ่งเลยก็มีความสุขเลย อาจจะซื้อแน่บ่ซื้อแน่ก็แล้วแต่
ซื้อไม่ซื้ออันนี้ ก็ เฝ้าเหมือนเดิม
เฝ้า
ตอนเด็กแม่นอยากเบิ่งว่ามีอย่างเนี่ย
รุ่นทุกกล่องบ่ที่เปิดเนี่ย
<laughs>
แต่ละกล่องว่ามีอย่างแน่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้โหเด็กน้อยกำลังหลั่งออกมาผม
โอ้ยลูกค้าจูงมือจูงแขนกันมาแล้วพุ่น
ลูกค้าเลาะ
<laughs>
อีกบอกแต่ของนี้ก็บอกอีกบอกแต่
พุ่นน่ะกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าเงิน กระเป๋าแดงคือเป๋าเงิน
โอ้อันนี้เนาะ รถที่เพิ่นใส่ของมา คันใหญ่เลย
ไปได้ ไป ไป
แค่สุดน้อย
ไปสมุดจำเลยโอ้ยิ้มรอดไหมก้อย
รถติดขอบสนามขนาดเนาะ
อันนี้เป็นบริเวณที่อยู่ด้านหน้าเฮือนเนาะ เมืองเถียงนาโอ้ยงามนะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ภูเขา สวยงามล้อมรอบ ไปหาปลาใส่เนาะ <laughs> บ่ โอ้อันนี้น้อย ลูกเนาะหนูพายกระเป๋าไหม <laughs> มีนี่ลูกน้อยเอ็นพายหลังไปนำเนาะ ไปตึกป่า
โอ้ไม่
เบิ่ง น้องๆมา ปอกมักหุ่ง อยู่ข้าง บ่ได้กระเจ้าบ่ได้เก็บผักเด้อนี่กระเจ้าปอกมักหุ่ง โอ้อันนี้เพิ่นก็เหมาป่าอยู่ทางเข้า บ้าน โอ้ อันนี้เป็นร้าน ให้ปลาป่าเนาะ
เข้าบ้าน
แล้วเขาเปียกขึ้นรถไปขาย เพิ่น ตึกกระดุง กำลังกลางโอ้
เด้อหน้าตาเด้อ
ต้องพันต้องแบบซับสลับกันเด้
<laughs> แมนต้องสลับกัน
มาซุมือบ่แม่นี่
มือมามือบ่มาเลย
มือมามือบ่มา
<laughs> มือมามือบ่มาเพราะว่า
อยากให้ว่าตะกักละกับมัว
น้ำบ่มีตลอดเนาะ
ส่วนลายกับบ่มา
ตัวอะไรก็บ่มาเพราะว่าน้ำบ่มี
น้ำมันบ่มีมัน
อันนี้ฝน
มีกับบ่มา
เห็นน้ำ
อันนี้ฝนตกเพิ่นก็เลยมา
ขึ้นเนาะ
แม่น
จากเบิ่งจากบาทหนึ่งพี่น้องว่าเพิ่นได้ปลาอยู่สาง
นะ
ได้ปลาอีหยังแท้
ถ้าเบิ่งเรา โอ้เราจะขึ้นอันนี้บ่
เพิ่นมีเวทีส่วนตัวเด้
อืม
น่าจะค่า
เอาลงไว้สามอันแล้วก็ยกขึ้นทีละอันเนาะ มีสามอันนี้เพิ่น จะเอาขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
มาบ้านนาดีตั้งหลายเทื่อบ่เคยเห็นหน้าเจ้าเจ้าไปรุดไปรี่อยู่ไส
เบิ่ง
อุ้ย ได้บ่
ปึ๊บ
เอา
โอ้บ่ได้เนาะ
เดี๋ยว
รอบนี้บ่ได้ ทารุณ
จัดระเบียบก่อน
ทารุณเธอหน้า ยกรอบหน้า
น้ำมันก็ไหลได้นี่
มีอยู่3อันนะครับ สะดุ้งมีอยู่3อัน
เอา 50,000เอาเจ้าใส่ถุงมา
มีเบิ่งน้ำไหล
เมา มาเกียบ เมามาเกียบผู้สาวกัน50,000
เบิ่งน้ำมาเมื่อวานนี่น้ำยังบ่ไหลแบบนี้
ฝนตกกลางคืนนี่เด้
โอ้ตกเมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้ มื้อเช้าตกอยู่บ่ตาอยู่นี่แม่
ฮะ
มื้อเช้าตกอยู่บ่ฝน
เอามาเกียบมากินบานเนี่ย
มื้อเช้านี่ตกบ่แห้ง
ผู้ใดอยากกินบอกเลยเนี่ยมาเอามาเกียบใครอยากกินมาเกียบอ่ะ
มื้อเช้าฝนตกบ่แห้ง
เดี๋ยวจะพึ่งก็ได้เดี๋ยวให้คนใส่ถุงก่อน
เล็ด
มาเกียบจะมาแต่ไหน
ได้เลยงอนเรากินมาเทียบบ่มันจังได้
โอ้เพิ่นได้ปลารด
ตกแล้วพาจะตกหานนะ
ตกห่านหมอลำเนี่ยเนาะ
ปลารดปลารด
แต่รถห่านคือพุ่นแกพุ่นอีก
มานสอง
เอาออกจากไหนบัดนี้หมุนบ่
มานสองโตเมื่อกี้นี่ เอ้ย 3โตเนาะ
มันมีอะไรมันที่เขาหรือมันที่ออกเด็ก
ออกอยู่บ่บัดนี้เอาออกบ่ออก ออกบ่
บอก
บ่ออกซ้ำ
<laughs> ยืนเอาบ่ฮอด <laughs> ยืนบ่ฮอดเบ้าแล้วอะ
อ่ะเด้อ มันนั่นรีบมัน
โอ้
กันได้แล้ว นางน้อยหันหน้ามาดู นางน้อย หันมาทางพี่เลย
จ้า
จะปิดหน้าไหม
นั่นแหละ นั่นแหละมาใกล้อยู่นะแต่ได้เteleponอะไร
โอ้ตัวเสียโทรศัพท์จะหล่นเด้
นี่คนเด็ก แต่เจ้าลูก
จืด
เ
เออเนี่ย
โอ้สาวน้อยยก
อ๋อ ว้าวได้ปลาเปล่า
อันนี้ โดนนะ
เออ
โอ้ตัวพุ่นบัดผู้
ยายน่ะเราได้เหล้าคุณน่ะเราจนม่วนเอาให้คนเอาให้
2-3ตัว
ได้ละ
แต่มันจะเกิดตัวอีก
เออเอาติดอีกแล้ว ได้เยอะ